การสร้างคนเนี่ยมันมีความสำคัญกว่าสร้างเสนาสนะวัตถุ สร้างวัดเราสร้างแค่พอใช้พอมีวัดใหญ่ๆแต่ช่วยใครไม่ได้เรามีไปทำอะไรปัจจัยที่ได้มาจากโยมต้องใช้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด ก็คือเน้นลงมาในเรื่องของการสร้างคนวัดดงละครในปัจจุบันไม่ตั้งตู้บริจาคเลยไม่เก็บค่าบวชไม่เก็บค่าเผาศพเรียนฟรีปวชเรามี3สาขาสาขาช่างยนต์สาขาคอมพิวเตอร์สาขาธุรกิจค้าปลีก3สาขาเนี่ยเด็กเรียนฟรีทั้งหมดไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยและของเราที่มีมากกว่าที่อื่นก็คือ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
กินฟรีด้วยในส่วนของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสิริวัฒน์เนี่ย
ค่ะ
เราเปิดมาตั้งแต่ปี 2559 ในวันที่ 18 เมษายน 2559 เนี่ย ที่เราเปิดมาเนี่ยเกิดจากว่าเราลงไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็จะเห็นเด็กในชุมชนต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ พอจบม.3 ก็ไม่ได้เรียนหนังสือต่อ แต่คราวนี้เริ่มเป็นปัญหาสังคมหลักๆเลยที่ว่า เขาพอเขาไม่ได้เรียนหนังสือเขาก็จะไม่สามารถทำงานได้พอทำงานไม่ได้ปุ๊บก็ มีปัญหาในเรื่องของครอบครัวปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจปัญหาในเรื่องของยาเสพติด ก็เลยคิดว่างั้นเปิดโรงเรียนดีกว่าให้เด็กได้เรียนแล้วก็พยายามอย่างที่บอกว่าให้เด็กได้เรียนฟรี แต่ตอนที่เปิดเนี่ยไม่รู้ว่าการเปิดโรงเรียนมันต้องเสียเงินเยอะหรือมีค่าใช้จ่ายสูง แต่เราคิดว่าถ้าเรามีความตั้งใจที่แน่วแน่แล้วเนี่ย เราไม่เอาอุปสรรคมาเป็นตัวขวางกั้นเปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัญญาก็เริ่มสู้มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยสู้มาจริงๆสู้มาก่อนตั้งแต่ปี 57 58 แต่เปิดได้จริงก็คือ59 เริ่มรับนักศึกษาปีแรกคือ 59 แล้วก็เริ่มมีเด็กนักเรียนต่างๆที่ได้เข้ามานะฮะก็มาตั้งแต่มีเด็กมาจาก
ค่ะ อืมค่ะ
กรุงเทพสุพรรณบุรีอยุธยาปราจีนสระแก้วตรังชุมพรนครนายก ฉะเชิงเทราอำนาจเจริญหนองบัวลำพูอย่างเงี้ยมีมาจากหลายๆที่ ที่เด็กเริ่มเข้ามาอยู่ที่เนี่ยหลายๆที่เนี่ยมาจาก รายการหลายๆที่มาถ่ายนะรวมถึงรายการคนค้นคนด้วยที่มาถ่ายปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ก็เขาเลยเข้าใจว่าเรารับทั่วประเทศ
อืม
พอเด็กมาเรียนตอนนี้เฉพาะในปัจจุบันเนี่ยในปี 2566 เนี่ย มีเด็กวัดอย่างเดียวเนี่ย80 เด็กที่กินนอนนะฮะแล้วก็มีเด็กที่เป็นเด็กบ้านก็คือเด็กที่อยู่แถบนครนายกแล้วก็มาเรียนไปเช้าเย็นกลับเนี่ย อีก100 กว่ารวมทั้งหมดเนี่ย210 คนโดยประมาณนะฮะ
อืม
กินฟรีอยู่ฟรีเรียนฟรีโครงการทอดกฐินนะ
ค่ะ อา ค่ะค่ะ
ของที่เราเนี่ยเป็นกฐินสร้างคน
ค่ะ
นะฮะกฐินสร้างคนก็คือ เราทำอย่างนี้มาประมาณ7 ปีแล้วที่ว่าเวลาทอดกฐินปุ๊บเนี่ยเราจะยกเงินทั้งหมด ให้สร้างอาคารเรียน
อืม
ตั้งเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนวิทยาลัยอาชีวศึกษาสิริวัฒน์ของเรา
ค่ะ
นะซึ่งในปีนี้ก็ยังเป็นอุดมการณ์เดิมๆว่าถ้าหากสมมุติถ้าเรามีวัด ใหญ่โตเลยมีวัดใหญ่ วัดเราเนี่ยมีขนาดใหญ่มากมายเลยนะแต่ว่าเราช่วยใครไม่ได้เรามีไปทำอะไรเราเลยยังคิดเหมือนเดิมว่า
อืม
เรานำปัจจัยตรงนี้กลับมาเป็นการตั้งทุนให้กับเด็กนักเรียนเพื่อให้เด็กนักเรียนเนี่ยมีโอกาสที่จะสามารถ มีความเจริญก้าวหน้าในการศึกษาเพราะว่าบางคนเนี่ยจบม.3 มาแล้วเนี่ยพอมาต่อปวช.ที่เนี่ยไม่ได้เสียเงิน
อืม
พอไม่เสียเงินเนี่ยพอจบปวช.จะเรียนต่อปวส.หรือว่า จะไปต่อในระดับปริญญาตรีเนี่ย เขาไม่มีเงินแน่นอน เราก็เลยคิดว่าเอ้ยเราต้องตั้งทุนละ ตั้งเป็นทุนการศึกษาคนดีไม่ได้ทุนการศึกษาเรียนดีนะ เอาคนที่รู้สึกว่าเขาพัฒนาจากเดิมจาก1ขึ้นมาเป็น3เป็น4เป็น5เป็น6ไม่ได้แปลว่าเขาต้องพัฒนาในเรื่องของการศึกษาอย่างเดียวตรงนี้ก็เลยเป็นหลักหนึ่งที่เป็นแนวคิดว่าปีนี้แหละคุยกับญาติโยมแล้วก็อาตมาภาพก็ ในช่วงนี้มีการเจ็บป่วยไม่สบายด้วยก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติถ้า เราเป็นอะไรไปหรือคนเราเนาะในเรื่องของความตายมันใกล้ตัวมาก เราอยากให้มันมีทุนสักส่วนหนึ่งที่สามารถนำมาเลี้ยงดูเด็กๆเหล่านี้ได้ นะฮะตอนนี้เราทำเป็นกองทุนละ500 บาท ก็ตั้งทุนแล้วก็โอนปัจจัยเข้าโรงเรียนไปเลยเป็นวิทยาลัยไปเลยแล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีได้ตามกฎหมาย นะฮะตรงนี้ก็เลยต้องพึ่งจากญาติโยมนี่แหละตอนนี้ใครถวายปัจจัยมาอาตมาภาพก็มาดูแล เหมือนอย่างที่คุณโยมเห็นเมื่อกี้เด็กๆก็ช่วยกัน
เจ้าค่ะ อา
ในการเดี๋ยวเราด้านหลังตรงแถบนู้นเนี่ยตรงหน้าช็อปการศึกษาเนี่ย
ค่ะ
เราจะทำเป็นห้องเก็บเอกสารซึ่งว่าเด็กๆก็มาช่วยกันมาออกเหล็กมาเทปูนพระสงฆ์สามเณรก็ช่วยกัน
อืม อ๋อคือ ลงแรงกันทำกันเอง
ใช่
อ๋อเจ้าค่ะ
พยายามจะประหยัดในเรื่อง ของค่าแรงคนแต่ส่วนค่าของเนี่ยบางทีเราก็ยังเปิดแจ้งใน
อืม
Facebook วัดดงละครหรือโรงเรียนว่าช่วงนี้จะต้องเทปูนประมาณกี่คิวพอครบเราก็จะปิดเลยหลักเลยก็จะเป็นในส่วนของ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำเป็นห้องที่ต้องเก็บไว้เก็บเอกสารนะ
ค่ะ
ซึ่งว่าหลังคาเนี่ยก็ได้ในส่วนของ เด็กนักเรียนขึ้น ไปมุงแต่ว่าตอนตรงโครงสร้างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ
อืม
ทางเรือนจำ
ค่ะ
นครนายกมาช่วยเราก็จะพยายาม
อ๋อ
โคกับหน่วยงานที่เขาพอที่ช่วยเราได้เพราะว่าอย่างค่าแรงเรา ลำบากนะลำบากต้องยอมรับว่าลำบาก
ค่ะ
ก็จะต้องหามาอันนี้ก็คือหลวงตาที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่า
อา
ท่านเป็นองค์มุม
อ๋อ
ต่างๆอันนี้อายุ74แล้ว
ค่ะ เออค่ะ
แต่ท่านทำงานจริงๆที่นี่เราก็จะได้บุคคลที่มาช่วยงานกันเป็นหลักๆนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ครูบาอาจารย์ที่นี่ก็ต้องทำงาน ต้อง
ค่ะ
ช่วยกันมันไม่ใช่ของเราเนี่ยไม่ได้มีแต่หน้าที่สอนอย่างเดียว
ค่ะ
ยังมีหน้าที่ไม่ว่าจะดูแลชุมชนดูแลชาวบ้านดูแลเด็กนักเรียนอะไรต่างๆนะฮะ
อืมค่ะ
เห็นแล้ว อันนี้ก็จะเห็นอันนี้ก็เป็นการสอนตรงๆเลย
ค่ะ
อันนี้ช่างยนต์นะวิชาช่างยนต์แต่ว่า
ค่ะเออ
ไม่จำเป็นต้องเรียนแต่ช่างยนต์
อา
ตอนนี้ก็กำลังสอนอันนี้ก็คุณครู
อ๋อสวัสดีค่ะ
อันนี้
ค่ะ
วิศวะยานยนต์
ค่ะ
อันนี้ก็เรียนจบปริญญาโทปริญญาโทก็ต้องก่อเหมือนกัน
ค่ะ
ท่านอาจารย์ทุกคนจะเท่าเทียมกันต้องทำงานเหมือนกันหมดนะ
ค่ะ
เพราะเรามองเราก็จะคุยกันว่าเราต้องช่วยกันเพราะค่าใช้จ่ายเรา
อะไร
ไม่พอนะต้องยอมรับ
ที่ประหยัดได้ก็ต้องประหยัดค่ะอืมค่ะ
หลวงตาท่านก็ทำเต็มที่เลยเมื่อก่อนนี้ขึ้นมุมเองด้วยนะแต่ว่าตอนนี้พออายุ70กว่าท่านก็จะต้องปล่อย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ให้ลูกศิษย์ตอนนี้ท่านก็จะสอนหมดเลยว่าจะวางยังไงจับยังไงพวกวิชาพวกนี้จะติดตัวเขาแล้วใช้งานได้จริงๆฮะโยมอาจารย์โยม
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้จากราชบุรีมาจากราชบุรีนะฮะ
อ๋อ มีใครที่แบบว่าจบเรียนจบแล้ว เป็น มาทำงานกับโรงกับวิทยาลัยต่อไหมเจ้าค่ะ
อ๋อมีครูไมค์ไปไหนละ
อ่า อ๋อ
อันนี้
<laughs>
มีอาจารย์ไมค์นี่เรียนจบจากที่นี่ทั้งปวชและปวส
ค่ะ อ๋อ
นะ ตอนนี้ก็มาช่วยงานในส่วนของวิชาช่างยนต์
อ๋อเจ้าค่ะ
จะเป็นท่านนี้ท่านที่เสื้อสี
<laughs> สวัสดีค่ะ
อันนี้คือเรียนตั้งแต่ปวชนะลูกนะ
นี่
แล้วก็ปวส
อ๋อ ปัจจุบันเป็นคุณครูแล้วใช่ไหมคะ
ก็คือเป็นอาจารย์ช่วยสอน
อ๋อค่ะค่ะ
ช่วยสอนของระดับปวช
เจ้าค่ะ
ช่างยนต์
อืมค่ะค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นลูกศิษย์เก่าเลย
อ๋อค่ะ
ลูกศิษย์เก่าเลย
อืม ขอบคุณค่ะอืมค่ะ
แล้วก็เนี่ยอีก 2-3 วันจะเทปูนเพื่อที่จะทำตรงลานด้านหน้าโรงฝึกงาน
ค่ะ
คือฝึกวิชาชีพช่าง
อื
นะฮะตอนนี้เรามีทั้งหมดเนี่ยปวชเรามี3สาขา
ม เจ้าค่ะ
สาขาช่างยนต์
อืม
สาขาคอมพิวเตอร์สาขาธุรกิจค้าปลีก
ค่ะ
ซึ่ง3สาขาเนี่ยเด็กเรียนฟรีทั้งหมดไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยในส่วนของปวสเนี่ยจะมีค่าใช้จ่าย
อืม อืม
เหมือนกันเพราะว่าเราจะต้องไปจ้างครูแต่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างถูกเพราะว่าอาจจะเดือนละประมาณ1,000
เจ้าค่ะ
บาทแต่เนี้ยเรามีทั้งเสื้อทั้งที่จริงมันก็
อืม
ถ้าพูดถึงแค่ค่าชุดค่าอะไรก็ไม่พออยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
คราวนี้เนี่ยเราก็กำลังตั้งทุนว่าถ้าเกิดมีใครผู้ใหญ่ใจดีที่จะมามอบทุนให้เด็กก็จะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนั้น
อืม เจ้าค่ะอืมอืม
ส่วนปวชเนี่ย ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยบาทเดียวก็ไม่เสียแล้วของเราที่มีมากกว่าที่อื่นก็คือ
อืมเจ้าค่ะค่ะ
กินฟรีด้วยบางทีเด็กเนี่ยมาจากบ้าน
ที่อ่า
ตอนเช้าเนี่ยเขาไม่ ได้ทานข้าวมานะฮะแล้วก็
ค่ะ
บางส่วนเนี่ยเขา ก็คือความพร้อมไม่มีก็มาขอทานข้าวที่วัดแล้วก็บอกอ้าวไม่เป็นไรงั้นทานเถอะ
เจ้าค่ะ อืมค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเฉพาะเด็กวัดเนี่ยเราเลี้ยง3มื้ออยู่แล้วนะฮะ
อืม
แต่กลายเป็นว่าเด็กบ้านมาบางทีก็ทานกับเรา2มื้อหรือว่าบางทีตอนเย็นถ้าเขากลับเย็นมากเนี่ยบางครั้ง เขามีกิจกรรมเขาก็จะขอทานที่นี่ไปเลยก็คือทานข้าวที่นี่ไปเลย
อืมเจ้าค่ะ อืม
ก็ต้องดูแลวันหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้ข้าวอย่างน้อยเนี่ย ไม่ต่ำกว่า เกือบ10 โลนะฮะเป็นต่ำๆนะนี่คือต่ำสุดนะ
เจ้าค่ะอื ม
เพราะฉะนั้นแล้วเดือนหนึ่งเนี่ยแค่10 วันเราก็ต้องใช้เป็น100 โลแล้ว
อืมค่ะ
หรือบางช่วงเนี่ยแต่ส่วนมากกับ10 โลเนี่ยไม่พออยู่แล้ววันละ15 โลถึง20 โลเป็นอย่างต่ำเพราะเด็กค่อนข้าง กินอิ่มแล้วเนาะกินจุแล้วนะเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะอืม
อันนี้ก็ได้รับจากญาติโยมมาบ้างบางทีก็ส่งข้าวมาบ้างอะไรมาบ้าง
อืม อืมหรือว่าถ้าญาติโยมแบบว่ามีจิตศรัทธาอยากจะมา อะไรนะเลี้ยงอาหารน้องเด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งมาได้ไหมเจ้าคะอา
โอ้ ได้เลยยินดีเลยด้วยความยินดีเลย
ค่ะ วัดหลายๆวัดอาจจะ นิยมสร้างโบสถ์สร้างวิหารใช่ไหมเจ้าคะสร้างพระอะไรองค์ใหญ่โตแต่ว่าวัดดงละครนี่คือเลือกที่จะสร้างคน
ในเรื่องของแนวความคิดเนี่ยเราค่อนข้างชัดเจนมาตั้งแต่พรรษาแรกตั้งแต่บวชนะเราคิดอยู่อย่างหนึ่งว่า
นะคะ
ตอนนี้วัดตอบโจทย์กับสังคมแบบไหน
อืม อืม
วันนี้เรามักจะเป็นผู้ที่เรียกร้องร้องขอว่าอยากให้สังคมดี แต่ในเมื่อองค์กรที่เป็นองค์กรคุณธรรมอย่างวัดเนี่ย เรายังไม่มีการแอคทีฟ หรือว่ายังตั้งอยู่ในที่ลับอย่างเดียวเราไม่ลุกออกไปเพื่อที่จะช่วยสังคมจริงๆเนี่ย มันจะเกิดได้ยาก ก็เลยคิดว่าถ้าเราเริ่มจากการสอนให้คนมีปัญญาจริงๆ
อืม
ที่เนี่ยจุดคุ้มทุนของวัดนะฮะ ไม่ใช่เงินตราจะจุดคุ้มทุนคือปัญญา แล้วก็ศรัทธา ฉะนั้นแล้วถ้าหากเราสามารถสร้างเยาวชนได้จริงๆเลยว่าให้เยาวชนกลุ่มนี้ที่เขาขาดแคลนจริงๆนะไม่ว่าจะมาจากกรุงเทพสุพรรณบุรีอยุธยาปราจีนสระแก้วตรังชุมพรหรือที่ต่างๆเนี่ยที่เขามาพึ่งเราเนี่ย ให้เขามีโอกาสที่จะเป็นคนดีอย่างน้อยเขาดี 1% ก็คือแสดงว่าเขาดีแล้ว ที่นี่ไม่กลัวเด็กดื้อเพราะเราคิดว่าเด็กที่เขาดื้อหรือเขาอาจจะมี
อืม
ความก้าวร้าวเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมีจุดเล็กๆที่อยู่ในหัวใจเราจะมาแก้ปมอย่างไรแค่นั้นเอง
อืมใช่อืม
แล้วก็การสร้างคนเนี่ย มันมั่นคงกว่า ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเราจะสังเกตเลยว่าพระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้วเนี่ย ท่านไม่ได้ไปสร้างวัดก่อนฮะ ท่านไปเทศสอนปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก่อนฉะนั้นแล้วแสดงว่า พระพุทธองค์ท่านทรงเน้นย้ำว่าการสร้างคนเนี่ยมันมีความสำคัญกว่าสร้างเสนาสนะวัตถุ สร้างวัดเราสร้างแค่พอใช้พอวันหนึ่งเนี่ย เราตายไปแล้ว หรือเรามรณภาพไปแล้วหรือเปลี่ยนสมภารไปแล้วเนี่ย บางทีมันเป็นภาระ แต่ถ้าสมมุติเราสร้างคนไว้เนี่ยคนจะกลับมาบำรุงดูแล เสนาสนะวัตถุเองจริงๆแล้วก็ต้องกลับมาซื่อสัตย์ ต่อหน้าที่ของความเป็นพระสงฆ์ เรื่องนี้สำคัญเราต้องซื่อสัตย์ก่อนว่า เราบวชมาเพื่อสละไม่ได้บวชมาเพื่อสะสม ฉะนั้นแล้วถ้าเราทำโรงเรียนเนี่ยเรารู้เลยว่ามันต้องสละแน่นอน ตั้งแต่สละความสุขของตัวเอง เพราะเราจะต้องดูแลเด็กๆอีกถ้ารวมกันก็200กว่าคนถ้าที่นี่นะ อันที่สอง เราได้ให้ในส่วนที่ ไม่ว่าจะโรงเรียนอื่นหรือว่าบ้านอาจจะให้ไม่ได้อย่างเช่นคุณธรรมจริยธรรมที่ให้เขาเห็นจริงๆว่า องค์กรที่เป็นองค์กรพระพุทธศาสนายังมีความสำคัญอยู่ที่นี่หลักๆเราเน้นเรื่องการสร้างโรงเรียนเป็นหลักนะ
ค่ะ
ด้านล่างเนี่ยตั้งใจไว้ว่าจะเป็นอาจจะเป็นร้านกาแฟน้อยๆให้เด็กนักเรียนฝึกหัด
อา ค่ะ
เราไม่อยากให้โยมเอาเงินมาให้เปล่าๆกับเด็กเขา
อา ค่ะ
อย่างน้อยถ้ามาซื้อกาแฟกับเขาเขาจะรู้สึกว่า ภูมิใจที่เขาสามารถหาเงินด้วยตัวเองได้
อืมค่ะ
นะฮะ
ก็คือแบบว่าเด็กๆที่อาจจะฝึกเป็นบาริสต้าอ๋อ
ใช่เพราะ เดี๋ยวเราก็จะประกาศถามแล้วเอาใครพอที่จะมีความรู้สอนด้านนี้มาสอนเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นหลักๆเลยว่าเดี๋ยวใครมีเครื่อง ทำกาแฟ
ค่ะ
ที่ไม่ใช้แล้วอยากเอามาส่งมาเอามาเลย
อืม
มีเครื่องบดกาแฟบ้านนี้ได้เครื่องบดบ้านนู้นได้เครื่องทำรวมๆกันมันก็ เป็นห้องห้องหนึ่งได้อย่างเงี้ยนะฮะ
เจ้าค่ะ
หรือบางที่เนี่ยเขาเลิกทำร้านกาแฟแล้ว มีโต๊ะ เก้าอี้อยากจะเอามาให้โรงเรียนเอามาได้เลยเรามองว่าเก่าที่โยมให้มาใหม่ที่เรา
อืม เจ้าค่ะ
แล้วก็โต๊ะเก้าอี้หรืออะไรต่างๆเนี่ย ได้นำมาเป็นองค์ความรู้ให้กับเด็ก มันคุ้มค่า
ค่ะ
กว่า ก็จะประมาณนี้อันนี้ในอนาคตตั้งใจไว้แล้ว
อืม
เพราะเราต้องสอนให้เขา
อืม ค่ะ
หากินเป็น
อืม
โดยใช้สัมมาชีพแล้วก็ต่อไปเขาจะได้แบ่งปันให้คนอื่นเป็น
ค่ะ
ตั้งแต่เปิดโรงเรียนมาเนี่ยประมาณ 7-8 ปีเนี่ย เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของเด็กนักเรียนเลยว่าจากวันแรกที่มาเนี่ยก้าวร้าวเลย
อืม
จนวันที่เขาจะจบหรือวันที่จบเนี่ยเขาสามารถเข้ามากราบแล้วมาขอบคุณได้แล้วพ่อแม่เนี่ยหรือพี่น้องเนี่ย เขาเข้ามาบอกเลยว่าเด็กเปลี่ยนไป
อืม
แสดงว่าพุทธศาสนายังช่วยเยียวยาจิตใจหรือทำให้คนมี เป็นคนดีได้มากขึ้น ต้องคิดอย่างหนึ่งว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อ ทุกข์แล้ว เราต้องเกิดมาเพื่อเข้าใจในความทุกข์แล้วพอเขายืนอยู่ในสังคมได้เขาไม่เบียดเบียนคนอื่นได้ เขาจะเริ่มให้กับสังคมได้คิดแค่นั้นเองถ้าอยากมีสังคมที่ดี อย่างแรกเลยคือต้องเริ่มจากตัวเราก่อนเลี้ยงเขาว่าเหมือนลูกอะอย่างน้อย ถ้าเขายังช่วยใครไม่ได้แต่อย่าเป็นภาระของใครนะ
อืม
แต่อีก5 ปี 10 ปี ถ้าเราปลูกเขาดีเขาจะกลับมาดูแล สังคมดูแลชุมชนแค่นี้เป็นความสุขของเราแล้ว
เจ้าค่ะ
อันนี้เป็นรูปแบบที่ชัดเจนของวัดดงละครในปัจจุบันก็เลยกลายเป็นวัดที่
อืม
ไม่ตั้งตู้บริจาคเลยมาตั้งแต่ปี 2554 ไม่เก็บค่าบวชไม่เก็บค่าเผาศพ
อืมเจ้าค่ะ
เรียนฟรี
อืม
ปัจจัยที่ได้มาจากโยมต้องใช้ อย่าง คุ้มค่ามากที่สุด ก็คือเน้นลงมาในเรื่องของการสร้างคน
อืม เด็กที่จะมาสมัครเรียนไม่จำเป็นจะต้องเป็นเด็กพฤติกรรมดีเป็นคือจะเป็นคนที่อาจจะเคยก้าวร้าวผิดพลาดมาแล้วอะไรอย่างงี้ก็ถ้าพระอาจารย์ก็รับที่จะให้เขามาเรียนให้โอกาสใช่ไหมเจ้าคะ
ทางสังคม ที่เนี่ย
ยังไง
ร้อยละ 70-80 เนี่ยเป็นเด็กที่อาจจะ
เจ้าค่ะ
พลาดทางสังคมแล้วมุมมองของคนทั่วไปก็จะมองว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กเหลือขอนะบางครั้งเราต้องเปิดใจให้กว้าง
จ้ะ อืม
สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เขาแก้ไขตัวเองได้แน่นอนก็คือในเรื่องของการให้โอกาส โอกาสเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดบางครั้งเนี่ยถ้าเราหากไม่ได้ให้โอกาสคนที่อาจจะกลับตัวได้ แสดงว่าเหมือนเราปิดกั้นในโอกาสที่เขาจะดีได้เนี่ย ที่นี่จะสังเกตเลยว่าเด็กเราอาจจะเราจะพูดกับโยมเสมอเด็กเราไม่ใช่เด็ก เรียบร้อยขนาดนั้น คือเราบอกเด็กที่ไม่ดื้อคือเด็กที่ตายแล้ว
อืมค่ะ
ยากมากเพราะตามธรรมชาติเรารู้อยู่แล้วว่า เยาวชนเขาจะมีความคิดของเขาค่อนข้างที่จะอาจจะมีความแตกต่างบ้างแต่เราลองเอาความแตกต่าง มาให้สอดคล้องกับบริบทปัจจุบันแล้วก็เน้นการพูดคุยแล้วเชื่อมั่นมากว่าการพูดคุยเนี่ย ทำให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้และทำได้จริงๆแล้วก็ต้องให้เขามั่นใจในตัวของผู้บริหารด้วยอาจจะมั่นใจในตัวพระสงฆ์นะว่า พระสงฆ์รูปนี้สามารถนำเขาไปสู่ความสำเร็จได้จริงๆแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นบทบาทที่พระสงฆ์รูปนั้นๆก็เป็นโจทย์ที่ท่านต้องไปทำการบ้าน ว่าจะทำอย่างไรให้เขารู้สึกว่าเขาไว้วางใจเมื่อเขาไว้วางใจเขาจะยอมปรับเปลี่ยนตัวเอง
อืมเจ้าค่ะ
นี่คือหลักของเรา
อืมก็ตอนนี้ก็มีเด็กที่จบไปแล้วเนี่ยประมาณกี่คนเจ้าคะ
ตอนนี้เด็กที่จบไปแล้วเนี่ยประมาณ200คน
200คนอืม
แต่ก็จะจบในช่วงที่โควิดก็จะหนักนิดนึง
อืมค่ะ
แต่ก็ยังดีว่ายังเราพยายามติดตามอยู่หลายๆคนก็ยังทำงานอยู่ที่โตโยต้าก็ยังมี
อืมค่ะ
หลายๆคนที่ยังทำงานอยู่ที่โลตัสทำงานอยู่ที่เซเว่นก็ยังมี
อืมเจ้าค่ะอือฮึอืม
นะฮะ ก็ยังมองว่าอย่างน้อยแทนที่เขา จะ ไม่สามารถประกอบอาชีพได้เลยอย่างน้อยก็มีวุฒิปวชของเราเนี่ยหรือปวสไปเป็นบันได ให้เขาเดินได้มั่นคงขึ้นกว่าเดิม
เจ้าค่ะอืมพระอาจารย์ฝากถึงญาติโยมที่อาจจะมาเที่ยวจังหวัดนครนายก
นะฮะ ในท้ายสุดเนี่ยก็อยากจะฝากญาติโยมเนาะที่มาจังหวัดนครนายกถ้าหากมีโอกาสก็ลองมาเยี่ยม วิทยาลัยอาชีวศึกษาศิริวัฒน์ก็จะอยู่ในวัดดงละครเลยอยู่ติดกัน ซึ่งวิทยาลัยแห่งนี้เป็นวิทยาลัยแห่งโอกาส เราลองมาให้โอกาส เราจะพูดเสมอว่า ถ้าเราไม่มีเงินนะไม่เป็นไร แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้มีมากที่สุดคือปัญญาหากเรามีปัญญาเนี่ยเงินทองเราก็หาได้ด้วยปัญญาเราเองฉะนั้นแล้วการสร้างบุญด้วยปัญญาบารมีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ บ้านใครหากบ้านใครมีเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าชุดลูกเสือ หรือมีกางเกงสแล็กมีกางเกงนักศึกษาไม่ได้ใช้แล้วเราก็สามารถเอาพวกนี้มาเป็นบุญได้มีสมุดดินสอปากกา มีกระดาษ A4 กระดาษรียูสเอามาได้เลยทุกอย่างเก่าที่โยมให้มาใหม่ที่เรา
อืม
สามารถใช้งานได้หรือว่าท่านใดที่อยากจะช่วยกันตั้งทุนที่เราห่วงมากก็คือเรื่องของทุนการศึกษาเด็กนักเรียนซึ่งเดี๋ยวจะมีเด็กจบในปีหน้าเนี่ยหลายคนประมาณเกือบ40คน ซึ่งว่าหลายๆคนเนี่ยมีแววที่จะไปต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้ และเขาสามารถกลับมาเป็นกำลังที่ดีของชุมชนของบ้านเมืองเราได้เนี่ย แต่ว่าก็ไปติดในเรื่องของค่าใช้จ่ายถึงจะบอกว่ากู้กยศ.ได้แต่ บางครั้งเนี่ยพ่อแม่เสียหมดแล้ว ญาติพี่น้องไม่กล้าไปกู้ให้อันนี้คือสถานภาพความเป็นจริงๆนะฮะ หรือว่าใครที่จะเซ็นให้ก็ไม่กล้าเซ็นก็เลยติดเรื่องนี้เราเลยคิดว่าถ้าเรามีทุนสร้างคนดีไว้อย่างน้อยน่ะเงิน500 บาทของท่านได้ส่งเขาเนี่ย ให้ไปถึงฝั่งอย่างน้อยเหมือนเราต่อลมหายใจเขาสามารถกลับไปเลี้ยงพ่อแม่บิดามารดาครอบครัวเขาได้นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คุ้มค่าฉะนั้นการทำบุญอยากให้ทำบุญแล้วคุ้มค่าจริงๆนะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วย
เจ้าค่ะ อืมงานทอดกฐินจะมีวันที่5ใช่ไหมเจ้าคะ
เจริญพรงานทอดกฐินของวัดดงละครจะตรงกับวันอาทิตย์ที่5พฤศจิกายน
อ่า
2566 ก็จะทอดประมาณ
เจ้าค่ะ
10 โมงเช้า
เจ้าค่ะ
ที่นี่ยังถือสโลแกนเดิมว่าเป็นกฐินสร้างคนยังไงฝากมาร่วมด้วยช่วยกันมาช่วยสร้างคนด้วยกันแล้วก็คงจะได้
อืม อืม
นำพาสังคมให้เป็นสังคม ที่น่าอยู่มากขึ้นกว่า
ผู้ที่อาจจะยากไร้ในการทำศพให้ฟรีเจ้าค่ะได้ยินข่าวเยอะเลยที่แบบว่าคนจนไม่มีเงินจะเผาศพญาติอะไรอย่างเงี้ยทำไมวัดดงละครถึงมีแนวคิดในการที่จะช่วยเหลือญาติโยมในด้านนี้เจ้าค่ะอืม
ใน part ของการเผาฟรีเนี่ยเกิดมาจากว่าในสมัยที่อาตมาภาพมาอยู่ที่นี่แรกๆนะก็มีพ่อคุณแม่คุณลูกเนี่ยจะมาเผาศพ แต่คราวนี้เขาไม่รู้หรอกว่าอาตมาภาพเป็นเจ้าวาด
อืม
พอเขามาเนี่ยเราเห็นเขาคุยกันว่าจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อมาเป็นค่าศาลาค่าอะไรก็แล้วแต่เราก็เลยบอกว่าเอ๊ะเผาเถอะคุณโยมไม่เป็นไร ขาดเหลืออะไรก็จะช่วยแล้วตอนนั้นเนี่ยในศาลามันก็จะมีโดยปกติก็จะเป็นธรรมดาเกือบทุกวัดนะฮะที่มีป้ายขึ้นเขียนว่าค่าบำรุงศาลาเท่านี้ค่าอะไรเท่านี้
อืม เจ้าค่ะอืม
เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ปิดกั้นทำให้โยมรู้สึกว่ามันเป็นภาระหรือว่ามันเป็นหน้าที่ที่เขาต้องหา เราก็เลยให้เอาป้ายออกตั้งแต่นั้นมาเลยเราเลยไม่มีป้ายแล้วก็ตั้งใจเลยนะว่าวัดเนี่ย มันควรที่จะเป็นที่ที่ช่วยคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก ให้เขาอย่างน้อยเขาอาจจะไม่ได้สามารถที่ปรับเปลี่ยนโดยสุขสบายเลยแต่อย่างน้อยก็อย่าลำบากกว่าเดิม ก็เลยเริ่มจาก
อืม
ปี54ตั้งแต่ปี54มาว่าเอาคุณโยมเผาฟรีเลย
อืมเจ้าค่ะอืม
เราช่วยกันเพราะเวลาที่เราเมรุพัง ศาลาเสีย เราก็บอกญาติโยมแล้ววันนี้ญาติโยมลำบากมาเราจะไปเก็บหรือไปทำให้เขาลำบากกว่าเดิมได้อย่างไร มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นก็เลยทำมาจนถึงปัจจุบันนะฮะว่า
อืม
อันนี้ไม่ใช่ว่าคนจนหรือคนไม่จนคนไม่จนที่นี่ก็ไม่เรียก
จ้ะ
แล้วแต่จะถวาย
อืม
ส่วนคนที่ไม่มีเนี่ยไปกู้หนี้ยืมสินมาไหม
ค่ะ
ถ้าไปกู้หนี้ยืมสินเอาคืนไปเลยไม่เอา
อืมอืมอืม
แล้วก็ยังบางทีก็ส่วนใหญ่แล้วเกือบทุกศพเนี่ยก็จะมีข้าวสารน้ำมันอาหารว่าอย่างน้อย บอก ลูกคุณตายแล้วสมมุตินะลูกคุณเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างต้องใช้ชีวิตลำบากมากขึ้นเอาอย่างน้อย
เจ้าค่ะ
เอาไปเป็นกำลังใจก่อนไปทานให้ได้อย่างน้อยสักเดือนหนึ่งก็จะได้มีแรงที่จะสู้ชีวิตต่อมาอันนี้คือการ
อืม อืมเจ้าค่ะ
เยียวยาจิตใจอย่างหนึ่งนะก็ทำมาจนถึงปัจจุบัน
อืมค่ะ อืมล่าสุดก็คือได้เปลี่ยนเตาเป็นจากเดิมเป็นฟืนใช่ไหมเจ้าคะตอนนี้เป็นจะเป็นไฟฟ้าแล้ว
ใช่ เจริญพร ตอนนี้เป็นไฟฟ้าตอนนี้เป็นไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยเป็นมาได้สัก
เจ้าค่ะ
2-3 ปีแล้ว
อา
ก็มามีปัญหาอีกในช่วงโควิดเนี่ยเราเผาศพโควิด
เหรอเจ้าคะอืม อ๋อมันหนักมากอืมเจ้าค่ะ
ค่อนข้างเยอะ จนปัจจุบันเมื่อวานเนี่ยที่เผาศพของลูกศิษย์เนี่ย
เจ้าค่ะ
พอดูเข้าไปปุ๊บนะตอนนี้ปล่องเมรุแตก
อ้าวเออิ่
เร มร้าวแล้ว
เจ้าค่ะอืม
ก็คิดว่าอีกน่าจะอีกประมาณ เดือน2เดือนนี้คงจะต้องเปลี่ยน
อืมเจ้าค่ะ
ปล่องเมรุเพราะว่า
อืม
ถ้าไม่งั้นอาจจะปล่องเมรุอาจจะแตกและร้าวแล้วก็
อืม
มันอันตรายต่อเวลาในช่วงของการเผาอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อชุมชนต้องช่วยกันแต่เวลา
เจ้าค่ะ อืม อืม
อะไรที่มันพังมันเสียเราก็จะบอกกันว่าตรงนี้ใครที่พอจะช่วยได้ก็เรามาร่วมด้วยช่วยกัน
เจ้าค่ะ
ก็จะได้เป็นสังคมที่ เขาเรียกเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็เป็นสังคมแห่งความสุข
อืมอีกด้านหนึ่งคือพระอาจารย์ก็ได้ช่วยเหลือผู้ยากไร้ในชุมชนด้วยคือลงไปเยี่ยมด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
เจริญพรที่นี่จะลงเยี่ยมจันทร์พุธศุกร์
อา เจ้าค่ะอืม
เราก็จะมีโครงการร่วมด้วยกับเด็กนักเรียนเนี่ยเอาเด็กนักเรียนลงไปด้วยคนไหนที่อาจจะดื้อนิดนึงเราก็จะเอาเขาลงไปแล้วก็มาเล่าให้เขาฟังว่าวันนี้ที่เราคิดว่าเราลำบากเนี่ยมันมีคนที่ลำบากกว่าเรา
เจ้าค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่วันนี้ถ้าสมมุติถ้าเรามีโอกาสแล้วข้าวเธอมีข้าวกิน3มื้อเพราะว่าวัดเนี่ย
อืม
มีที่อยู่ที่พักที่อาศัย แสดงว่าวันนี้เราก็ไม่ได้ลำบากจนเกินไปเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเก็บหัวใจแทนที่จะมาซึมมาเศร้ามาทุกข์กับชีวิตที่เป็นอยู่ต้องเปลี่ยนใหม่ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจส่วนใหญ่แล้วเราจะเน้นให้เด็กลงไปเพื่อเด็กจะได้สร้างแรงบันดาลใจตัวเองว่าแล้วก็มีแรงขับเคลื่อนหรือผลักดัน
อืม
นะเราลงเยี่ยมจันทร์พุธศุกร์ก็จะมีเอาข้าวสาร
เจ้าค่ะ อ๋อพระอาจารย์ลงต่อเนื่องเลยตลอดหลายปีที่ผ่านมาใช่ไหมเจ้าคะอืม
เจริญพรเราลงมาตั้งแต่ปี 2554 ปีนี้เป็นปีที่ 12 ที่เราลงมา
อืมเจ้าค่ะ อืมอืม อืม
คือลงมาตั้งแต่ก่อนโควิด
เจ้าค่ะ
นะโควิดนี้เพิ่งมาไม่กี่ปีนะเนาะเราลงมาตลอดแล้วก็ลงเยี่ยมร่วมกับอสมแล้วก็รพสต.ที่
อืม อืม ค่ะ
ตำบลท่าแหก็จะได้คุณหมออนามัย
อืม
ได้อสม.ที่มาช่วยร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้มันเหมือนเป็นผลึกกำลังโดยใช้
ค่ะ
ใช้วัดนะก็คืออาตมาภาพถือว่าเราเป็นล้อที่คอยขับเคลื่อนหรือหมุน
เจ้าค่ะ
พาร่วมให้องค์กรต่างๆในชุมชนน่ะ ลงไปดูคนในชุมชนกันเองเขาเรียกเหมือนก็เราจะพัฒนาในภาคของชุมชนก่อนภาคของประชาชนก่อนว่าให้เขามีน้ำใจซึ่งกันและกันก็อยากให้มันรอบด้านมากที่สุดจริงๆพระสงฆ์เนี่ย
อืม เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เราว่าถ้าเราบวชมาแล้วต้องเป็นตำนานไม่ใช่ตำหนิ
เจ้าค่ะ อืม
สำคัญที่สุดว่าเราจะเป็นตำนานได้อย่างไรก็คือเราต้องฝึกแต่ใจของเราก่อนจะมีคำของครูบาอาจารย์สมัยก่อนท่านบอกว่าอยากดูพระสงฆ์ให้ดูที่ความเสียสละฉะนั้นแล้วเมื่อไหร่ที่เรายังเอาความสุขส่วนตัวมาเป็นหลัก
ค่ะ อืม
เราก็ จะยังห่างไกลคำว่าพระสงฆ์อยู่แต่วันนี้เราต้องทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุดแล้วเราจะไม่ทุกข์เลยในวันพรุ่งนี้เกิด
ค่ะ อืม
เราต้องนอนติดเตียงแล้วเนี่ย
อืมอืม
เราไม่มีแรงที่จะลงไปเดินไปช่วยชาวบ้านแล้วเนี่ยก็ไม่ทุกข์แล้วเพราะเราทำทุกวันอย่างเต็มที่ตอนนี้เนี่ยตัวชี้วัดเนี่ยชัดเจนเลยคือเด็กนักเรียนที่นี่ไม่ใช้ paper ในการชี้วัดนะ
อืม เจ้าค่ะ
ปีแรกเป็นอย่างไรปีที่สองดีขึ้นไหมอย่างเมื่อกี้ที่คุณโยมเห็นนั่นแหละว่าเด็กเดินผ่านคุณโยมปุ๊บสามารถยกมือไหว้ได้สวัสดีได้เดินผ่านได้
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วว่าการที่เขามีมารยาทในสังคมเขาจะทำให้ชีวิตเขาเนี่ยสามารถ ทำงานและมีความสุข แล้วก็สามารถที่ดำรงชีวิตได้อย่างจริงๆอันนี้คือความ การทำบุญอย่างมั่นคงจริงๆและทำบุญอย่างคุ้มค่าเพราะว่า ทำแล้ว สิ่งที่ได้มาก็คือชีวิตหนึ่งชีวิตที่เขาจะสามารถพัฒนาได้ดีขึ้น นะอันนี้คือหลักเลยก็เลยอยากใช้ปัจจัยโยมที่ให้มาอย่างคุ้มค่ามากที่สุดว่าคนเราเนี่ยหากจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยสำคัญที่สุดคือเป้าหมาย
ค่ะ
เราต้องเขียนเป้าหมายให้ชัดเจนที่สุดพอเราเห็นเป้าหมายเราชัดเจนปุ๊บเนี่ยเราจะกำหนดทิศทางของชีวิตได้ที่นี่เราเลยเน้นว่าครูที่นี่ไม่ใช่แค่ครู ครูที่นี่จำเป็นที่จะต้องเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจ ว่า นักเรียนอยากจะเป็นอะไรและเราเนี่ยเป็นสะพานสะพานหนึ่งจะเรียกว่าเรือจ้างก็ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้จ้างเรา
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นผู้อำนวยการที่ไม่มีเงินเดือน
ค่ะ
ไม่มีอะไรเพราะว่า เงินมันไม่พอในวิทยาลัยอยู่แล้วนะฮะ แต่เรามีหน้าที่ที่เราจะต้องพาลูกศิษย์เราไปถึงฝั่งให้ใกล้ที่สุดสำคัญที่สุดคือความ อดทนมีความพยายามแล้วก็ มีสติสตินี่สำคัญที่สุดเพราะเราจะรู้วิธีในการแก้ปัญหาต่างๆหรือว่าวิธีที่จะนำพาเราไปถึงความสำเร็จก็คือในเรื่องของสติ ไม่จำเป็นต้อง เก่งที่สุดแต่จำเป็นต้องเรียนรู้ว่าเราจะไปถึงจุดหมายได้อย่างไรแค่นั้นเอง